วันนี้จะเป็นโยคะแบบยืดเหยียดบิดขี้เกียจสบายๆนะคะ ให้ผู้ฝึกได้รู้สึกผ่อนคลายในการขยับร่างกายแบบบิดไปบิดมาสักเล็กน้อยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะเรามาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ เรามาเริ่มการฝึกด้วยการนั่งในท่านั่งทับส้นเท้านะคะ แต่ว่าให้ขยับอาจจะขยับเข่าสองข้างกว้าง หลังจากนั้นค่ะให้ไต่มือออกไปยาวๆ โดยที่ให้ก้นนะคะยังติดที่ส้นเท้าอยู่ แต่ถ้าผู้ฝึกท่านไหนที่ไม่สามารถนั่งแล้วก้นติดส้นเท้าได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ หรืออาจจะหาหมอนมาหนุนรองให้สูงขึ้นก็ได้ หลังจากนั้นค่ะไต่มือออกไปยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ ลดหน้าผาก สัมผัสไว้ที่แมทได้เลย โดยพยายามให้กระดูกหลังนั่งนะคะอยู่ที่ส้นเท้าไว้ ปลายนิ้วทั้ง5ค่ะไต่ออกไปไกลๆ ลักษณะเหมือนยืดหลังเหยียดแขนให้ยาว หลังจากนั้นค่ะให้ โยงฝ่ามือนะคะ ปลายนิ้วทั้ง5เนี่ยยังอยู่ที่พื้นทั้งสองมือเลย แต่ว่า ลอยฝ่ามือลอยศอกขึ้นมาสูงขึ้น แล้วไต่เหยียดไปให้ยาวๆ หน้าผากยังคงสัมผัสไว้ที่แมทค่ะ ก้นยังคงติดอยู่ที่ส้นเท้าอยู่ หลังจากนั้นนะคะให้ลดศอกทั้งสองข้างค่ะวางลงไปที่พื้น แล้วลอยมือทั้งสองข้างมา ลักษณะเหมือนคล้ายพนมมือไว้ที่หลังท้ายทอย แต่ถ้าใครที่มือไม่สามารถประกบติดกันได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ลักษณะคล้ายๆวาดมือมา แตะไว้ที่หลังท้ายทอย แต่ถ้าใครพนมมือกันได้ก็ประกบประสานมือไว้ หลังจากนั้นค่ะอาจจะ ลักษณะเหมือนไต่ข้อศอกไปข้างหน้าให้ไกลขึ้น รับรู้ความรู้สึกเหมือนยืดใต้รักแร้เพิ่มมากขึ้น ตึงๆที่ไหล่ ด้านหลัง และค่อยๆคลายมือออกมาค่ะ หลังจากนั้นเรายกศีรษะกลับมาเล็กน้อยนะคะ ครูจะเริ่มจากการสอดมือข้างขวานะคะ เข้าไปใต้แขนซ้าย และหันศีรษะเหมือนเอาหูด้านขวาวางลงไปบนพื้น ส่วนมือซ้ายค่ะไต่ยาวแล้วไต่ขึ้นมาให้อยู่ลักษณะเหมือนอยู่ข้างใบหู ลักษณะเหมือนอยู่ข้างใบหูให้ยาวๆ แล้วไต่มือข้างซ้ายค่ะ เอื้อมยาวเหยียดออกไปอีก หลังจากนั้นนะคะมือข้างซ้ายที่ส่งสูงยกสูงขึ้นไปด้านบน แล้วให้เอามาไพ่หลังค่ะเปิดอกมองขึ้นไปด้านบนโดยที่ก้นทั้งสองข้างยังติดอยู่ที่ส้นเท้าอยู่แต่พยายามเปิดไหล่ไปด้านหลัง หายใจเข้าลึกออกยาวสบายๆ แล้วส่งมือไปด้านบนอีกหนึ่งครั้งวาดส่งสูงไปแตะแมทด้านบนเหนือศีรษะ ยกศีรษะลอยกลับขึ้นมาค่ะ สลับเปลี่ยนส่งมือขวาไปด้านหน้าเราสลับเป็นสอดมือซ้ายไปบ้างค่ะเอ็นหูซ้ายนะคะวางลงบนแมทแล้วพยายามส่งแขนซ้ายไปไกลๆขยับมือขวา ขึ้นมาอยู่ข้างใบหูเพื่อเหมือนมุด มองลอดใต้ท้องแขนขึ้นไปด้านบน ยืดลำตัวสีข้างขวายาวๆ หลังจากนั้นค่ะให้ส่งมือข้างขวาสูงขึ้นไป และเอามาไพ่หลัง เปิดอกเปิดไหล่ขึ้นไปพยายามเหมือนหมุนหัวไหล่เปิดไปแล้วหันศีรษะตะแคงโดยที่ก้นด้านหลังยังติดอยู่นะคะที่ส้นเท้าอยู่ ส่งแขนสูงกลับขึ้นไปใหม่ค่ะแล้วลดวาดข้ามศีรษะ หลังจากนั้นยกศีรษะลอยขึ้นมาไต่มือสองข้างออกไปยาวๆหน้าผากจดแมท ก้นยังติดอยู่ที่ส้นเท้าทั้งสองข้างนะคะคราวนี้โยงมือเป็นรูปถ้วย แล้วไต่มือทั้งสองข้างไปทางด้านขวา ไต่มือทั้งสองข้างไปทางด้านขวา ไต่ไปจนสุดเท่าที่เราไหวค่ะหลังจากนั้นจากมือที่เป็นรูปถ้วยถึงวางฝ่ามือลงไป แล้วตอนให้เอามือซ้ายนะคะขึ้นไปทับมือด้านขวาไว้ด้วย เอามือซ้ายแปะไว้มันก็จะรู้สึกยืดสีข้างข้างซ้ายมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราโยงมือกลับขึ้นมาใหม่แล้วไต่กลับมาตรงกลางก่อน ยังคงเป็นปลายนิ้วแตะนะคะแต่ ฝ่ามือลอย แล้วสลับเปลี่ยนข้างค่ะย้ายมาทางด้านขวาบ้าง ย้ายมาทางด้านซ้ายขออภัยค่ะย้ายมาทางด้านซ้ายบ้างนะคะ ย้ายมาจนสุดแล้วให้วางฝ่ามือลง วางหน้าผากลง พอวางหน้าผากวางฝ่ามือแล้วนะคะให้เอามือขวาขึ้นมาแปะไว้บนมือซ้าย ก็จะรู้สึกว่ายืดฝั่ง ข้างขวามากขึ้นอีกหน่อย อยู่ตรงนี้สักครู่ ลดมือลงมาวางค่ะหย่งมือเป็นรูปถ้วยแล้วไต่กลับมาช้าๆกลับมาตรงกลาง หลังจากนั้นถึงค่อยไต่มือกลับเข้าหาลำตัวค่ะแล้วยกอกกลับขึ้นมา เราจะสลับเปลี่ยนนะคะเป็นส่งขาสองข้างออกไปด้านหน้าบ้าง แล้วเหยียดขาครูเริ่มจากขาขวานะคะออกไปด้านหน้า หลังจากนั้นนะคะให้หายใจเข้ามือส่งสูงวัดขึ้นไปด้านบนหายใจออกค่ะพับตัวจากข้อต่อสะโพกลงมา วางมืออยู่ข้างขา คล่อมขาทั้งสองข้างแล้วให้แอคทีฟขานะคะเหมือนเรากระดกปลายเท้าแล้วถีบขาออกไป ยกอกขึ้นมาค่ะคอบ่าไหล่ไม่เกร็งลักษณะเหมือนให้หลังเอนมาพับตัวจากข้อต่อสะโพกดึงหน้าท้องหาหน้าขา อยู่ตรงนี้สักครู่ค่ะ แล้วถอยกลับมา ทำซ้ำอีกรอบค่ะหายใจเข้า รอบนี้ค่ะในลมหายใจออกถ้าใครแตะถึงหน้าเท้าแตะไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะยกอกไว้ถ้าใครถึงหน้าเท้าเอามือไปด้านหน้าเท้ายกอกไว้เลย ในลมหายใจออกค่ะให้งอศอกถ้าใครแตะถึงหน้าเท้านะงอศอกแต่ถ้าใครไม่ถึงให้โน้มศีรษะลงไปใกล้หน้าแข้งที่สุดเท่าที่ไหว แต่ถ้าใครแตะได้งอศอกแล้วลดศีรษะลง แล้วค่อยๆคลายกลับมาค่ะไต่มือกลับมา หลังจากนั้นนะคะสลับเปลี่ยนข้างค่ะเป็นขาข้างซ้ายบ้างเมื่อพร้อมค่ะหายใจเข้ามือส่งสูงขึ้นหายใจออกพับตัวจากข้อต่อสะโพกวางมือค่อมขาไว้ยืดอกไปด้านหน้าให้รู้สึกว่าเราพับตัวจากข้อต่อดึงหน้าท้องหาหน้าขาแอคทีฟขาออกไปถีบออกยาวๆเช็คคอบ่าไหล่ว่าผ่อนคลายสบายดี อยู่ตรงนี้สักครู่ แล้วค่อยๆคลายกลับมาค่ะทำซ้ำอีกหนึ่งรอบหายใจเข้าขึ้นแล้วหายใจออกค่ะเอื้อมมือแตะขาหรือแตะปลายเท้าหรือแตะขาก็ได้นะคะแล้วยกอกขึ้นในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกค่ะงอข้อศอกลดศีรษะวางลง แล้วยกศีรษะกลับมาค่ะค่อยๆคลายสลับเปลี่ยนฝั่งบ้างค่ะคราวนี้เราจะตั้งเข่าข้างขวาขึ้นนะคะแล้วก็พับเข่าซ้ายเก็บมา หลังจากนั้นค่ะรองใช้มือสองข้างนะคะประสานมือกันแล้วเอามือรองไว้ใต้ฝ่าเท้ายืดตัวหลังตรงขึ้นมาค่ะลักษณะเหมือน ใช้เท้าถีบฝ่ามือลงไปหลังจากนั้นดึงตัวกลับขึ้นมาพยายามไม่เอนไปด้านหลังนะคะตั้งตัวตรงไว้แล้วค่อยๆถีบเหยียดออกไปถ้าผู้ฝึกเหยียดออกไปแล้วขายังไม่ตรงไม่เป็นไรเลยนะคะค่อยๆยืดเหยียดไปทีละน้อย งอ แล้วยืดออก งอกลับเข้ามา แล้วเหยียดออกทำซ้ำอีกสัก3รอบค่ะ3 2ครั้งสุดท้ายและ1ค่ะเหยียดค้างไว้ยืดตัวขึ้นแล้วพยายามเหมือนถีบเท้าเข้าไปในมือนะคะอยู่ตรงนี้สักครู่อีก3 2และ1ค่ะเก็บขากลับมาสลับเปลี่ยนฝั่งบ้างค่ะ ตั้งเข่าข้างซ้ายนะคะมือประสานกันไว้แล้วสอดไว้ใต้ฝ่าเท้าพยายามยืดตัวหลังตรงขึ้นมาใช้เท้าถีบมือลงไป ใช้เท้าถีบมือขึ้นลงไปนะคะยืดตัวตรงไว้ หลังจากนั้นลอยขึ้นมาแล้วถีบเหยียดออกงอกลับมา แล้วยืดออก งอ แล้วเหยียด งอกลับมา อีกสัก3รอบ3 2ครั้งสุดท้ายค่ะและ1แล้วค้างไว้นิดนึงค่ะถีบขาเข้าไปในมือยืดตัวหลังตรงไว้ ขาอาจไม่ตรงไม่เป็นไรค่อยๆยืดกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วค่อยๆคลายกลับมา รอบนี้นะคะเราจะเหยียดขาทั้งสองข้างออกไปด้านหน้าแล้วก็โกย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 ให้นั่งอยู่บนกระดูกรองนั่งทั้งสองข้างนะคะ Active ขาพยายามยืดตัวตรงบางคนแบบว่าหลังล่างติดมากอาจจะแบบนั่งได้เอนเอนก็ใช้มือประคองตัวนะคะเพื่อยืดตัวขึ้นมาขาสองข้างถีบออกไปค่ะ active ขาหายใจเข้ามือสูงสูงวาดขึ้นหายใจออกเอื้อมมือลงไปแตะตรงไหนก็ได้ที่ไกลที่สุดแต่ถ้าใครที่พอตัวอ่อนไหวอาจจะแตะหน้าเท้าได้ให้แตะแล้วยกอกขึ้นมาแต่ถ้าใครแตะไม่ได้แตะข้อเท้าเรายกอกขึ้นมาค่ะ ยกอกแต่เช็คข้อบ่าไหล่ว่าไม่เกร็งนะคะเพราะเราไม่ได้เงยคางแบบนี้นะ เราแค่ยืดตัวค่ะยืดตัวถีบขา active ไว้ อยู่ตรงนี้สักครู่ แล้วคลายกลับมาค่ะ ทำซ้ำอีกรอบรอบนี้ถ้าใครแตะนิ้วเท้าได้แตะเลยนะคะหายใจเข้ามือส่งสูงหายใจออกแล้วเอื้อมไปดันหน้าเท้าเข้าหาตัวยกอกขึ้นหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ หลังจากนั้นค่ะครูจะย้ายมือทั้งสองฝั่งไปทางด้านขวา ย้ายมือทั้งสองฝั่งไปทางด้านขวาแล้วใช้มือซ้ายนะคะมาจับเท้าขวาคือด้านตรงข้ามกันค่อยดึงตัวขึ้นมาค่ะดึงลอยขาขึ้นมา เป็นแขนกับขาด้านตรงข้ามกันนะคะหลังจากนั้นค่ะวาดมือขวาไปด้านหลัง วาดมือขวาไปด้านหลังสายตามองตามมือไปด้านหลัง แล้วถ้าใครไหวนะคะมือข้างซ้ายที่ดึงขาขวาอยู่ปัดไปด้านตรงข้าม อยู่ตรงนี้สักครู่แต่ถ้าใครทรงตัวไม่ได้ มือขวายันพื้นไว้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้ลดเท้าค่ะเหมือนไขว้ขามาด้านนอก ลดเท้านะ ข้ามขาข้างซ้ายมาหลังจากนั้นเราจะใช้มือ ข้างซ้ายค่ะส่งสูงยืดขึ้นไปก่อนหายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกงอข้อศอกขัดเข่าขวาไว้ หายใจเข้ายืดขึ้นค่ะและหายใจออกเปิดอกเปิดไหล่ไปด้านหลัง หายใจเข้าค่ะขึ้นกลับขึ้นมาลองทำซ้ำอีกรอบค่ะแล้วหายใจออกไปด้านหลัง อยู่ตรงนี้สักครู่ แล้วคลายกลับมาค่ะมือส่งสูงขึ้นไป คลายมือออกสลับเปลี่ยนข้างนะคะ ยังคงเหยียดขายาวสองข้างออกไปพร้อมแล้วหายใจเข้ามือส่งสูงขึ้นมาหายใจออกแล้วลดมือแตะที่หน้าขายกอกขึ้นหายใจออกลดศีรษะลง คราวนี้ลดมือมาทางฝั่งซ้ายทั้งสองข้างใช้มือขวาจับหน้าเท้าฝั่งซ้ายเมื่อพร้อมนะคะขาข้างซ้ายเหยียดตรงใช้มือดึงขึ้นมาพร้อมกับดึงตัวขึ้นมาด้วยถีบขาเข้าไปในมือเหยียดขาประคองตัวนั่งตัวสูงสูงไว้ถ้าใครได้ค่ะวาดมือข้างซ้ายสายตามองตามมือไปด้านหลัง แต่เช่นเดียวกันถ้าใครทรงตัวไม่ได้อาจจะลดมือนะคะแตะไปที่พื้นก็ได้ หลังจากนั้นค่ะให้ปัดขาข้างซ้ายค่ะไปทางขวาสักเล็กน้อยจะรู้สึกตึงๆช่วงเอวมากขึ้นอีกหน่อย หลังจากนั้นค่ะถึงค่อยวางขาเท้าซ้ายนะคะข้ามขาขวาไป วางแบบข้ามไปแล้วก็ลองเช็คด้วยนะคะว่านั่งบนกระดูกรองนั่งหรือเปล่าพร้อมแล้วค่ะเราจะส่งมือขวาสูงขึ้นมานะคะข้างเดียวกับขายาวเนาะแล้วขัดใช้ศอกขัดกับเข่าดันต้านหายใจเข้ายืดตัวขึ้นค่ะแล้วหายใจออกเปิดอกเปิดไหล่ไปด้านหลัง หายใจเข้าลึกในจังหวะหายใจออกอาจจะลองบิดตัวเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงก็ได้นะคะ ลองทำซ้ำอีกรอบค่ะหายใจเข้าขึ้น และหายใจออกค่ะศอกขัดกับเข่าไว้เปิดอกเปิดไหล่ไปด้านหลัง และหายใจเข้ากลับขึ้นมาค่ะคลายมือออกค่ะหลังจากนั้นนะเราจะกดปลายเท้าวางลงหมุนมือนะคะหมุนเข้าหาตัวเองวางไปด้านหลังผายไหล่เปิดอกยกขึ้นหลังจากนั้นให้ลอยสะโพกขึ้นมากดเท้าใส่ตามองขึ้นไปด้านบน แล้วคลายกลับมาค่ะ ทำซ้ำอีกหนึ่งรอบนะผายไหล่เปิดอกปลายเท้ากดลงแล้วโยกสะโพกลอย 3 2 และ 1 ค่ะแล้วคลายกลับมา โอเค คราวนี้ให้เลือก option ได้เลยนะคะว่าใครอยากจะพักแบบสวาสนะลงไปพักอยู่ในท่าศพหรือถ้าใครไม่สะดวกอาจจะเลือกกลับมาพักลมหายใจอยู่ในสมาธิกันสักครู่ค่ะ เมื่อเพียงพอแล้วนะคะค่อยๆกระพริบตาช้าๆ และค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ ครูก็หวังว่าการฝึกง่ายๆสั้นๆแบบนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับร่างกายและจิตใจของผู้ฝึกทุกคนนะคะกลับมาเจอกันได้ใหม่กลับมาฝึกกันได้อีกในคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ